ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ยกสูงๆ ยิงไปด้านบนนะครับ Raise above your head and press the horn. I'll count count down from five พร้อมๆนะฮะ นับถอยหลังพร้อมกันห้า สี่ สาม สองหนึ่งจบแล้ว โอเค อ้าวโบกไม้โบกมือหน่อย เอ้โบกไม้โบกมือหน่อย นักวิ่งนะครับ สิบสองจุดแปด กิโลเมตร
เป็นคณะแรกนะครับ สิบสองจุดแปด กิโลเมตร จนถึงข้ามสะพานไปถึงที่วงเวียนไดโนเสาร์แขวงสะหวันนะเขตถึงจะกลับตัวมาใหม่นะครับ
อ้าวโบกไม้โบกมือหน่อยครับนักวิ่งทุกคน เยี่ยมมากเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงในการวิ่งครั้งนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ประเมินตัวเองด้วย ถ้าไม่ไหวหยุดพักนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝืนนะครับ อ้าวโบกไม้โบกมือครับ A big wave for all the runners today. twelve point eight kilometers. Yes.
นะตอนนี้นะคะนักวิ่งค่ะโบกไม้โบกมือทางซ้ายมือได้นะหันมาโบกไม้โบกมือทางซ้ายเลยค่ะนะโบกไม้โบกมือให้กับท่านทุกท่านเลยนะคะผู้บริหารของเราที่มาร่วมกันปล่อยตัวในระยะ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรค่ะ
คณะนี้ก็จะวิ่งข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่สองไปจนถึงวงเวียนไดโนเสาร์แขวงสะหวันนะเขตก็จะกลับตัวมาใหม่
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะอย่าฝืนวิ่งไม่ไหวอย่าฝืนเจอจุดให้น้ำต้องดื่มน้ำนะคะ
ครับมีจุดให้น้ำด้วยนะครับผู้บริหารบนเวทียืนรอก่อนนะครับยืนรอก่อนบนเวทีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวโบกไม้โบกมือกันหน่อย เป็นยังไง
เย
ไหวไหม
้
ไหวไหม
เดี๋ยวเราจะรอรับกลับสู่เส้นชัยกันนะวิ่งให้สนุกค่ะแล้วจะลุกนั่งสบายเอามาเลยค่ะหลังอย่า drop อย่า drop นะชูมือชูมือด้านหลังชูมือหน่อยแล้
อ้าวชูมือหน่อย
ว อ้าว
อ้าวมีเด็กมาวิ่งด้วย แต่นั่งอยู่บนรถเข็น
เดี๋ยวขากลับจะดูว่าล้ออยู่ครบไหม
วิ่งวันเดียวครับคุณต่อได้ข้ามไปทั้งสองประเทศเลยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะเอาขออนุญาตนะคะ
อ่า อันนี้คือระยะ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ These are the twelve point eight kilometers runner.
For the runners of the eight kilometers แปด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวนักวิ่ง แปด กิโลเมตรเตรียมพร้อมเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะปล่อย แปด กิโลเมตรอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยว แปด กิโลเมตรครับ นักวิ่ง แปด กิโลเมตรเตรียมตัวเลยนะครับ นักวิ่ง แปด กิโลเมตรเตรียมตัวเลยนะครับ eight kilometers runner eight kilometers runner please please prepare yourself. Get ready, get ready. eight kilometers แปด กิโลเมตรเชิญเลยครับ แปด กิโลเมตรเชิญเลยนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อย แปด กิโลเมตรแล้วนะครับ ผู้บริหารของเราทุกท่านยังอยู่บนเวทีตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะส่งทุกท่านวิ่งเพื่อสุขภาพในวันนี้นะครับ แปด กิโลเมตรเตรียมพร้อมเลยนะครับ
แต่อย่าเพิ่งออกไปนะคะ เตรียมพร้อมก่อนนะคะ ยังไม่ได้ออกไป ตอนนี้เป็นสิบสองจุดแปดนะคะ
ต้อง ต้องรอสัญญาณแตรก่อน
เออรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวรอสัญญาณแตร เอาละครับ